นี่คือพระรูปหล่อพิมพ์สี่ชายใหญ่ เป็นพิมพ์นิยมบี มีมือรองนั่ง เป็นของคุณตานะ เป็นเซียนพระรุ่นเก่า ผมจะเปิดให้เช่าบูชาองค์ละ 50,000 บาท ท่านใดสนใจโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0892494751 หมู เดี๋ยวเราจะไปชมเอกลักษณ์ นี่หลวงพ่อเงิน ในเซียนรุ่นเก่าเขาบอกว่าหลวงพ่อเงิน จะเหมือนคนจริงๆและหลวงพ่อเงินจะลืมตา มองลงไปด้านล่าง เดี๋ยวเราไปชมนะ เมื่อเราส่องไปเราเห็นเบิกตาทั้งซ้ายและขวา เปลือกตาด้านซ้ายและด้านขวาจะต้องนูนปูดออกมา แล้วเราจะเห็นร่องตรงเปลือกตานะด้านบน มีความลึก ทั้งสองข้าง แล้วเปลือกตา จะมีเส้นแตกแหลมแหลมออกมา นี่เดี๋ยวเราจะไปชมว่าหลวงพ่อเงิน มีตาไหม นี่ เราต้องเห็นเม็ดตาหลวงพ่อเงินเห็นไหมครับนี่ชัดเจนนะ เม็ดตาหลวงพ่อเงินนะครับนะ นี่ ด้านซ้ายเห็นแล้วเราไปชมด้านขวา ว่ามีไหม นี่ เม็ดตาด้านขวานี่อยู่ในร่องลึกมากอยู่ในหลืบเลยนะ พิมพ์นิยมบีต้องเห็นเม็ดตาทั้งสองข้าง นี่แล้วเห็นไหมร่องนี่ เขาจะขุดตั้งแต่ตรงเกือบถึงปลายจมูกลงไปเลย นะนี่แล้วเป็นหลุมลึก นี่เกือบถึงปลายจมูกแต่ไม่ถึงดีไหมขูดเลยหลุมลึกเป็นโพรงลึกมากเลย แล้วเราจะเมื่อตะแคงเราจะเห็น นี่โหนกแก้มทั้งสองข้าง ชัดเจน แล้วตรงสันจมูก จุดพีอีกจุดนะ ตั้งแต่ดั้งจมูกมาถึงปลายจมูกจะต้องเอียง แล้วเหลื่อมมาทางขวามือองค์พระ แล้วก้อนตรงปลายจมูกเห็นไหมนี่ตรงนี้นี่จะเหลื่อมออกมาทางขวานะถึงจะทันหลวงพ่อเงิน ถ้าตรงถ้าเหลื่อมไปทางซ้ายไม่ทัน แล้วเห็นนี่ร่อง โอ้โหริมฝีปากล่างปากบนชัดเจนเห็นคางชัดเจนองค์นี้พีชนะ สวยจัดเลยมีฟัน เห็นฟันชัดเจน แล้วใบหูด้านซ้ายมือองค์พระจะต้องสูงกว่าใบหูด้านขวานะเนี่ยใบด้านหูด้านซ้ายจะสูงกว่าด้านนี้ แล้วขอบหูด้านซ้ายจะหนากว่าขอบหูด้านขวา แล้วตรงติ่งหู นี่ติ่งหู ด้านขวามือองค์พระนี่จะเป็นเนื้อปิ้นเนื้อเกินออกมาเลยแล้วตรงนี้เนี่ยจะขุดลงไปปุ๊บลึก นี่เห็นใต้คางเลยตรงนี้ลึกมากนะ นี่ นี่เห็นไหม ลึกมากเลยนี่เห็นติ่งหูยื่นออกมาเลยเหลือเกิน นี่พิมพ์สี่ชายนะ เดี๋ยวเราจะไปชม มือนี่ไหม มือด้าน ซ้ายองค์พระนี่ จะหนาและสั้นกว่าข้างนี้ข้างนี้จะยาวและเล็ก นี่แล้วเห็นไหมมือรองนั่งที่เขาว่านะตรงนี้นะจะเป็นปื้นใหญ่เลยนะ แล้วสมัยโบราณนี่เขาดูเป็นสังกตินะชายสังกติแต่ยุคปัจจุบันดูเป็นมือรองนั่งนะครับนะ เดี๋ยวเราไปชมเส้นจีวรเส้น โอ้โหนี่สวยงามมากเลยเส้นบนเห็นไหมโอ้โหชนสังกติเลยเส้นที่สองนี่ทะลุทะลวงนี่ เส้นที่สามนี่ เห็นครับนี่เส้นที่สามนี่ปลายตรงนี้แหลมเฟี้ยวเลย พุ่งเข้าไปนู่นเลยเกือบทุกเส้นเลยนะ นี่ตรงนี้จุดพีชเลยต้องเป็นแบบนี้นะเส้นแต่ยันสังกติเลยนี่ เบ้าประกบถูกต้องนะ เมื่อหันหลังเนี่ยใบหูด้านซ้ายมือองค์พระจะต้องสูงกว่าใบหูด้านขวา เดี๋ยวไปชมช่อชนวนนี่ตัดแล้วนะครับนะ นี่มองเห็นเม็ดทรายนะ ฐานจะต้องเห็นเม็ดทรายนะ เป็นวิธีการสร้างที่ถูกต้องนี่เม็ดทรายทั้งนั้นเลย บุญพระเศียรเม็ดทรายเต็มเลยนะครับนะ นี่เดี๋ยวไปดูนี่เม็ดทราย นี่ตรงใต้คางก็มีเม็ดทรายฝังนะนี่ตรงดั้งจมูกนี่เห็นเม็ดทรายชัดเจน นี่บนพระเศียรนี่เยอะมากเลยเม็ดทรายนะมีรอบองค์เลยนะ นี่นะครับนะท่านใดสนใจก็โทรมานะนี่พิมพ์สี่ชายโอ้ชาย ริ้วจีวรสวยงามมากเลยนะ ด้านหลังด้านข้างนะ มีเม็ดทรายนี่ ทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับนะ ขอขอบคุณครับ